สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้เราก็จะตอบคำถามของคนคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเขียน Messenger นะคะ มาถามเราว่าเขากำลังจะตัดสินใจเพื่อที่จะย้ายมาอยู่กับแฟนที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ เขาสงสัยว่ามีบางคนที่ทำ YouTube แล้วบอกว่าการมาเป็นเมียฝรั่งนอร์เวย์เนี่ยคือจะต้องมีการหารค่าใช้จ่ายในบ้านคนละครึ่ง อันนี้มันจริงหรือเปล่านะคะ เราก็จะตอบนะคะก่อนอื่นเราจะต้องบอกก่อนว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะคะ เราจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันแล้วแต่กับมันขึ้นอยู่กับว่าความพอใจ ของแต่ละคนเป็นยังไง ถ้าใครที่อยากจะมีผัวรวยผัวเป็นนักธุรกิจมีฝรั่งเลี้ยงก็คือว่า เราก็ต้องไปหาคน แบบนั้นนะคะ แต่ว่า จะทำยังไงล่ะ เราก็ต้องคุยกับเขานะคะ สมมุติอันนี้เราสมมุติขึ้นมานะ ถ้าใครที่มีผัวฝรั่งคิดว่าจะต้องสบายนะ แล้วก็คือต้องคุยกับฝรั่งตรงๆไปเลยก่อนที่เราจะย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศนอร์เวย์ ถ้าจุดประสงค์ของเราคือการที่จะมีสามีเป็นคนรวย เราไม่อยากทำงานเราก็ต้องบอกเขาไปเลยว่าฉันจะแต่งงานกับเธอก็ได้นะ แต่ว่าเธอเนี่ยจะต้องเลี้ยงฉันได้คือฉันจะไม่อยากทำงาน เธอต้องมีเงินเดือนให้ฉันใช้ และฉันมีทางบ้านที่เมืองไทยอีก10คนต้องเลี้ยงดู เราคุยกันเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้แต่งงาน ถ้าเขารับได้และเขารวย เขาเป็นเศรษฐี มีเครื่องบินเจ็ต รวยเป็นหลายร้อยล้าน เขาก็อาจจะ say yes นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ say yes ก็หมายความว่าเขาเป็นฝรั่งที่ ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูเราให้สุขสบายได้ มันก็ไม่ตรงกับความต้องการของเรา เราก็จะต้องไปหาใหม่นะคะ ทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันถึงว่า ฝรั่งเนี่ย มันจริงไหม ที่เขาจะต้องหารค่าใช้จ่ายทั้งหมดกับเรา เมื่อเราแต่งงานมาเป็นเมียฝรั่งนะคะ อันนี้เราจะเล่าให้ฟังนะ อันนี้ไม่ใช่คนไทยกับฝรั่งนะ เราจะเล่าให้ฟังในกรณีของคนฝรั่งกับคนฝรั่งนะ มันมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะ เขาต่างคนต่างเคยแต่งงานมาแล้ว และมีลูกติดด้วยกันทั้งคู่นะคะ แล้วฝ่ายชายขายบ้าน แล้วมาอยู่กินกับฝ่ายหญิงนะคะ ย้ายมาอยู่บ้านฝ่ายหญิง ว่าอย่างนั้นเถอะ ตอนนึงนะคะเราเนี่ยได้ย้ายออกมาจากแฟนคนแรก นะคะ ทีนี้พอเราย้ายออกมาจากแฟนคนแรกปุ๊บ และเราเนี่ย ก็ได้มีแฟนใหม่และเราก็ย้ายเข้ามาอยู่บ้านแฟนใหม่ ฝรั่งคนเนี้ยเขาก็เลยถามแล้วว่า ปริชาติฉันได้ยินว่าเธอย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านแฟนใหม่เธอเหรอแล้วเนี่ยเธอจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเขาเท่าไหร่ เฮ้ย เราก็เลยหันไปมองเขา ฉันก็ ยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านเลย ฉันก็อยู่มาได้5 เดือนแล้ว เอ้าเขาไม่บอกเหรอว่า เขาจะเอาค่าเช่าบ้านเท่าไหร่ เขายังไม่ได้บอกเลยอ่ะ แต่ฉันไม่เคยจ่ายค่าเช่าบ้านเลยฉันอยู่กับแฟนเก่าฉันก็ไม่จ่ายค่าเช่าบ้าน แล้วอันที่จริงเราต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเหรอ เอ้าก็ต้องจ่ายสิปริชาติแฟนฉันนั่นน่ะเขาขายบ้านของเขาที่อยู่กับเมียเก่าแล้วเขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านฉันเขาก็จ่ายฉันเดือนละ 5,000 โครน ฮะ จ่ายค่าเช่าบ้านเธอเนี่ยนะ ใช่เพราะว่าบ้านของฉันเนี่ยมันจะต้องจ่ายค่าธนาคารเขาจะมาอยู่ฟรีกินฟรีเนี่ยมันไม่ได้ แล้วเนี่ยเรื่องลูกเนี่ยที่ฉันมีติดกันมาเนี่ยต่างคนต่างรับผิดชอบลูกนะคะ ค่ากับข้าวก็กินใครกินมันแต่เพียงแต่สามีต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน แล้วเราก็เลยถามว่าแล้วถ้าเกิดไปท่องเที่ยวล่ะสมมุติว่าไป holiday ล่ะ holiday ฉันค่าใช้จ่ายมีทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็ต้องหารครึ่งกับค่าใช้จ่ายอันนั้น ค่าอาหารถ้ากินด้วยกันกับฉันก็ต้องหารครึ่ง ซื้อรถยนต์ค่าน้ำมันอะไรทุกอย่าง หารครึ่งหมด ฉันจะมีบัญชีของฉันเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว และเราก็เอาเงินตรงนั้นมาใส่ฉันสมมุติฉันเงินเดือนเท่าไหร่ฉันก็เอาไปใส่ตรงนั้นแล้วก็แบ่งครึ่งกันเพื่อจะเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวหมายถึงว่าทำงานได้เท่าไหร่ก็ต้องเอาไปใส่บัญชีกลางเพื่อที่จะแบ่งค่าใช้จ่ายกัน อันนี้คือวิถีชีวิตของฝรั่ง คนที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เพื่อที่จะตอกย้ำนะคะ ความเป็นเมียฝรั่งนะคะฝรั่งกับฝรั่งเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้มันมีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ ผู้ชายมีเมียมาแล้ว2 คนมีลูก3 คนผู้หญิงก็มีสามีมาแล้ว2 คนมีลูก3 คนเหมือนกันต่างฝ่ายต่างเลิกนะเลิกกับภรรยาเก่าเลิกกับผัวเก่า แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสรุปเขาไม่มีลูกด้วยกันแต่ เขามีลูกติดมารวมทั้งหมดเป็นครอบครัวเนี่ย6คนนะคะ ฝ่ายหญิง ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านฝ่ายชาย นะคะก็คือเขามีเพศสัมพันธ์กันนั่นแหละแต่ยังไม่ได้ตกลงว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า แต่ฝ่ายหญิงไปเช่าบ้านฝ่ายชายอยู่ฝ่ายหญิง ก็จะต้องจ่ายค่าเช่าบ้านฝ่ายชาย นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเรียกเก็บยังไงก็คือไม่ได้อยู่ฟรีคุณจะต้องจ่ายค่าเช่าและค่าน้ำค่าไฟนะคะต่อมาฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายเขาคิดว่าเฮ้ยเขาอยู่ด้วยกันได้ฝ่ายหญิง เขามีบ้านนะคะแต่ให้คนเช่าแต่เขาขายบ้านหลังนั้นไปแล้วก็เลยย้ายมาอยู่บ้านฝ่ายชาย วันหนึ่งเขาก็ถามแล้วอีกปริชาติเธอจ่ายค่าเช่าบ้านแฟนเธอไหมเดือนละเท่าไหร่ล่ะที่เธอจ่าย เราก็เลยบอกว่าเราไม่ได้จ่ายหรอกเพราะแฟนเราเขาไม่ได้คิดตังค์ ผู้หญิงก็บอกทำไมไม่จ่ายล่ะก็เขาไม่ได้เรียกถามแต่ถ้าเกิดว่าเขาเรียกถามฉันก็จะจ่ายเพราะว่ามันต้องใช้จ่ายด้วยกัน เขาก็บอกเอองั้นเธอก็ดีไปเธอหาเงินได้เท่าไหร่เธอก็เลี้ยงดูพ่อแม่เธอนิดหน่อยแล้วเธอก็เก็บเอาไว้ใช้มันก็ดีเขาก็ใจดีกับเธอนะ แล้วเราก็เลยถามว่าแล้วเธอต้องจ่ายเหรอโอ้ยฉันต้องจ่ายสิฉันไม่อยากให้เขามาพูดว่าฉันทีหลังฉันเนี่ยก็คือจ่ายเงินให้เขาเดือนละ 6,000 โครนแต่ว่าเราอะกินใช้เงินกันคนละกระเป๋าแล้วลูกเนี่ยต่างคนต่างรับผิดชอบลูกของตัวเองสองคนเนี้ยเขามีกิจการเป็นของตัวเองนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดฝ่ายหญิงต้องไปช่วยธุรกิจของฝ่ายชายฝ่ายชายจะต้องจ่ายเงินผู้หญิง แต่ถ้าฝ่ายชายมาช่วยในงานในธุรกิจของผู้หญิง ฝ่ายผู้หญิงก็ต้องจ่ายเงินค่าแรงฝ่ายชายนะคะ เป็นอย่างนี้ ฝรั่งเขาอยู่กินกันแบบนี้จริงๆก็คือเขามีสิทธิเท่าเทียมกันอะไรทุกอย่างจะต้องจ่ายจะต้องหาร ส่วนเรื่องที่จะไป holiday สมมุติเขาจะไปเที่ยวสเปนด้วยกัน ค่าโรงแรมค่าอาหาร ค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างค่าตั๋วเครื่องบิน เป็นเงินเท่าไหร่ก็คือหารครึ่งนะคะแล้วครอบครัวที่เราเล่าครอบครัวที่สองนี่นะคะเราก็เลยถามว่า แล้ว เขาก็มีสมบัติตั้งเยอะแยะแล้วถ้าเกิดว่าเธอเกิดแยกออกจากกันล่ะ ปริชาติถ้าฉันแยกออกจากแฟนฉันหรือซ้ำบัวนะคะเขาเรียกกันซ้ำบัวนะคะ ฉันจะไม่ได้อะไรของผู้ชายเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขา มีมาก่อนฉันแต่ถ้าเราต้องแยกกันสิ่งที่ฉันได้ก็คือของของฉันซึ่งเป็นกิจการของฉันที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ก็คือมันจะเป็นของฉันและถ้าฉันเลิกกับเขาฉันจะต้องไปหาซื้อบ้านอยู่เป็นของตัวเอง เขามีลูก ลูกเขาจะได้สมบัติของเขาทั้งหมดฉันถึงต้องเป็นผู้หญิงที่เก่งในการทำงานฉันต้องมีเงินเป็นของตัวเองมีงานเป็นของตัวเองเพื่ออนาคตของลูกฉันฉันจะไม่มีสิทธิ์ได้อะไรที่เป็นของผัวฉันเลยเพราะเขายกให้ลูกเขาหมด อันนี้แต่เราจะบอกนะคะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันแต่เราจะสื่อถึงว่าฝรั่งกับฝรั่งเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาหารครึ่งทุกอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะตัดสินใจนะคะแต่งงานกับผู้ชายนอร์เวย์คุณจะต้องพูดกับเขาให้เรียบร้อยเพราะว่าฝรั่งเนี่ยนะคะถ้าเขาตัดสินใจแต่งงานกับเราหมายถึงว่าเรามาเป็นภรรยาเขาบางคนอันนี้เราจะแนะนำเราจะบอกนะเขาเป็นบางคนบางคนเขาจะต้องให้เราหารค่าใช้จ่ายถ้าเราทำงานและก็มีเงินเป็นของตัวเอง ฝรั่งบางคนจะให้คุณหารค่าใช้จ่าย มันไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะแต่ขนบธรรมเนียมประเพณีของฝรั่ง ก็คือมีสิทธิเท่าเทียมกันและจะต้องหารกันทั้งหมดนะคะทีนี้เราจะมาพูดถึงกรณีของเราบ้างนะคะ เราเนี่ย ไม่ต้องไปคิดว่าเราจะต้องมีผัวเป็นนักธุรกิจนั่งเครื่องบินเจ็ตผัวรวยอันนั้นน่ะตัดทิ้งเข้าป่าไปเลยสำหรับเรา เพราะว่าด้วยความรู้ความสามารถด้วยหน้าตาแบบนี้เราจะไม่หวังว่าเราจะไปมีฝรั่งรวยแล้วก็มาเลี้ยงเราขอแค่เรามีฝรั่งดีๆหนึ่งคนและเราช่วยกันทำมาหากินก็พอ ชีวิตของเราเนี่ยเราถือว่าเราโชคดีแล้วและเราก็จะไม่เอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับใครเราแต่งงานกับฝรั่งชาวนอร์เวย์นะคะ คนแรกแต่งงานคนที่สองก็คือยังไม่ได้แต่งนะเราไม่ได้แต่งเราไม่ได้เป็นอะไรกันเลยแต่ เขาเนี่ยไม่ได้ให้เราจ่ายค่าน้ำค่าไฟหารค่าเช่าบ้านอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลิกออกจากเขาเนี่ยก็หอบเสื้อผ้าหอบกระเป๋าแล้วก็หอบเงินที่เราเก็บได้ย้ายออกไปและไม่มีการแบ่งสมบัติ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเนี่ยเป็นของเขาหมดเขามีมาตั้งแต่ต้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือพยายามเก็บเงินเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ถ้าเราย้ายออกไปจากแฟนเราเราก็จะมีเงินเราก็เลยถามแฟนเราว่า สาเหตุอะไรทำไมเธอถึงไม่ให้ฉันจ่ายค่าเช่าบ้านเพราะฝรั่งเขาบอกเขาจะต้องหารค่าเช่าบ้านจ่ายค่าเช่าบ้าน เขาก็พูดกับเราแบบนี้นะเขาบอกว่าไปชาติเธอเนี่ยเงินเดือนไม่ได้เยอะแล้วเธอช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างทางบ้านที่เมืองไทยเธอก็ช่วยเหลือตัวเองได้ฉันอยู่กับเธอเนี่ยฉันก็มีความสุขเธอไม่ได้มาทำเรื่องอะไรให้ฉันไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นค่าเช่าบ้านเนี่ยเธอไม่ต้องจ่ายแล้วถ้าเธอเป็นแบบนี้และเราอยู่กันได้ไปตลอดรอดฝั่งเนี่ย ก็หมายความว่า เธอก็อยู่ไปเธอไม่ต้องมาจ่ายค่าเช่าบ้านถ้าฉันเสียชีวิตหรือว่าฉันเป็นอะไรฉันจะเขียนกระดาษเอาไว้เธอเป็นพินัยกรรมว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่ได้เพราะเธอดูแลฉันจนกระทั่งฉันเสียชีวิต ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดนะแล้วเราสองคนเนี่ยต่างฝ่ายต่างไม่มีลูกต่างฝ่ายต่างไม่มีภาระฉันกับเธอก็มีกันแค่สองคนฉันจะเอาเงินไปทำอะไรล่ะฉันจะไปเอาเงินเธอทำไมล่ะฉันไม่ได้อยากได้เงินเธอ ฉันเงินเดือนเธอมันก็แค่นี้เธอจ่ายค่ากับข้าวทำนู่นทำนี่ฉันกินฉันก็รู้สึกว่าฉันมีความสุขมันก็ไม่เป็นไรแต่แล้วเนี่ยครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันมันไม่ได้นะปริชาติบางครอบครัวเนี่ยต่างฝ่ายต่างมีลูกติดต่างมีธุรกิจต่างมีนู่นมีนี่มีนั่นมันเป็นองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยมันมีการใช้ชีวิตที่แตกต่างเราเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็คือสองคนเนี่ยก็ต้องช่วยกันทำงาน ก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนะอันนี้คือชีวิตของเรานะ ชีวิตของเราเป็นแบบนี้ซึ่งไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นอาจจะมีชีวิตที่ดีกว่าเราสุขสบายกว่าเราผัวจ่ายให้หมดทุกอย่างอันนั้นมันก็เป็นชีวิตของเขาเขาก็โชคดีไปนะคะ แต่แล้วเนี่ย เราอยากให้ทุกๆคนคิดว่า เราจะต้องอยู่ กับความเป็นจริงถึงแม้บางครั้งความจริงที่เราเล่าเนี่ย มันอาจจะเจ็บปวดมันอาจจะไม่สดใสมันอาจจะไม่สีวิไล แต่สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันคือความจริงและเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้ เราจะยกตัวอย่างนะคะ ทุกคนอาจจะไปดูคนอื่นที่เขาวาดฝันให้สวยงามว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีสามีเลี้ยงฉันจะต้องนั่งเครื่องบินเจ็ตฉันจะต้องมีกระเป๋าแพงๆฉันจะต้องมีบ้านฉันต้องมีนู่นมีนี่ฉันจะต้องสุขสบายไม่ต้องทำงานเป็นเมียฝรั่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ใช่เป็นคนโชคดีขนาดนั้นนะคะเพราะคนที่โชคดีขนาดนั้นมันมีไม่กี่คน และเราจะเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่อง ถ้าตอนนี้สมมุตินะ แม่ของเราไม่สบายมาก นะและเรามีแฟนฝรั่งแม่เราไม่สบายมากเลยแต่ฝรั่งคนนี้นิสัยดีแต่ว่าไม่รวยเลี้ยงเราไม่ได้ไม่เอาหรอกปาทิ้งไปหาฝรั่งรวยๆดีฝ่าไปหาฝรั่งรวยๆดีฝ่า ท่านผู้ชม อาการเจ็บป่วยของแม่เราเนี่ยมันไม่ได้จะคอยต้องใช้ตังค์เดี๋ยวนี้แต่ถ้าเรามัวแต่จะไปหาฝรั่งรวยๆเนี่ย เมื่อไหร่ล่ะจะได้วันไหนปีไหนเดือนไหนไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าและไอ้ที่มันได้มาเนี่ยรวยจริงหรือรวยปลอมเราไม่สามารถที่จะรู้ได้แต่แม่เราเนี่ยไม่ไหวแล้วต้องการความช่วยเหลือแต่ถ้าเราเอาแฟนดีๆคนนี้สักคนหนึ่งเนี่ยเราไปขัดส้วมปุ๊บเนี่ยเดือนนี้ได้เลยได้เงินเดือนนี้เลยเอาเงินไปรักษาแม่เรา ทุกคนเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนแต่เราเนี่ย เอาแฟนดีๆสักคนหนึ่ง เอาแบบแฟนเราที่อยู่กันทุกวันเนี่ย ไปขัดส้วมตูมเดียวได้เลยเอาเงินมารักษาแม่เลยเอาเงินมาใช้หนี้ให้พ่อให้แม่เราเลยได้เลยทันทีได้เลยทันตาเห็นนะคะทุกคนก็เลือกได้นะคะว่าจะเลือกแบบไหนแต่เราเองเนี่ยเราชอบเลือกที่จะอยู่กับความเป็นจริงนะมากกว่าความฝันเราก็ฝันไปนู่นไปนี่ฝันลมๆแล้งๆนะคะ เราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงซึ่งมันก็เป็นแบบนี้แหละชีวิตเมียฝรั่งนะคะทีนี้ก็มาตอบคำถามต่อไปเนาะสำหรับคนที่ถามแล้วว่าอู้ทำไมพี่ปาไม่มี ทองไม่มีลงคลิป ลงคลิปบ้านลงคลิปทองลงคลิปกระเป๋า ทุกคนจะไม่มีโอกาสได้เห็นสิ่งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มี มันไม่มีจะไปเอาที่ไหนมาอวดเรา นั่นน่ะ ถ้ามีก็เอาออกมาอวดมาโชว์แล้วนะไอ้กระเป๋าหลุยติงตงติงตองนั่นน่ะทอง10กิโล30กิโลน่ะ เราไม่มีนะคะ ก็เราไม่มีเราถึงไม่อวดเราถึงไม่อะไรคนเขามีเขาก็ลงไปนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยแฟนเราไม่ได้เป็นโจรสลัดแฟนเราไม่ได้เป็นสุลต่านที่จะเอาเงินมากองเอาไว้ตรงหน้านี่มันไม่มีหรอกนะคะ นอร์เวย์เนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้สตางค์แล้วเขาจะให้ใช้บัตรจะไปเอาเงินตรงไหนมากองล่ะทำงานได้นู่นภาษีมันเอาไปกินหมดทุกวันนี้ก็นั่งด่าแทบจะเอาปืนไปยิงรัฐสภาอยู่แล้วบริจาคจังเลยร้อยล้านพันล้านให้กับไอ้พวกที่มันยิงกันนู่นน่ะที่มันทำสงครามน่ะก็ภาษีทั้งนั้นแหละ มันเก็บภาษีทำงานได้มันก็เอาภาษีเอาไปเบิดจะไปเอาที่ไหนมาอวดร่ำอวดรวยเขาละปริชาติไม่มีนะที่ไม่เห็นอวดก็มันไม่บ่มีนะจบข่าวอ่ะทีนี้มาเรื่องต่อไปนะคะ ทุกคนถามเราถามได้นะคะแต่เราก็จะตอบไปตามความคิดที่มันเป็นอย่างนั้นนะคะ สำหรับคนที่ถามเรานะคะว่าทำไมเราเนี่ยถึงกล้าบอกที่อยู่นะที่อยู่ จังหวัดที่เราอยู่ งานที่ทำงานทำไมพี่ปาริชาติบอกได้แต่ทำไมช่องอื่นเขาไม่บอกนะคะอันนี้เราต้อง ขอเล่าในส่วนของเราก่อนนะคะ งานของเราเนี่ยนะคะก็คือมันเป็นงานร้านขายอาหารนะคะ ขายอาหารเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับร้านเราถ้าเราโฆษณาร้านของเราว่าอยู่ที่ไหนนะคะ คนที่ติดตามเราเนี่ยอยากมาเที่ยวเมืองเรามันก็ดีสำหรับเรามันดีสำหรับงานของเราเพราะงานของเราเนี่ยมันเป็นในลักษณะงานขายอาหารเหมือนช่องดังๆที่เขาปลูกผักทำอาหารใช่ไหมก็จะมีคนไปเที่ยวไปกินอาหารของเขา คืออาชีพของเรามันเอื้ออำนวยในการที่จะบอกมันไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงนะคะแต่เราไม่สามารถที่จะถ่ายทำในร้านทำอาหารอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะมันต้องมีกฎมันต้องมีระเบียบนะคะ แล้วชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน ถามว่าทำไมเราถึงบอกที่อยู่บ้านเราได้ทำไมช่องอื่นเขาไม่บอก อันนี้ความคิดของเราเหมือนกันเราเนี่ยไม่ได้ดังขนาดนั้นไม่ได้ดังถึงขนาดที่ว่าผู้หญิงในนอร์เวย์จะต้องตามมาหาเราจะต้องตามมาขอลายเซ็นนะเราไม่ได้ดังขนาดนั้นและที่สำคัญนะคะเราเชื่อว่าฝรั่ง หรือคนไทยที่อยู่ในนอร์เวย์เนี่ยการที่จะไปมาหาสู่กันเนี่ยมันจะต้องเป็นการที่ว่านัดหมายและรู้จักกันจริงๆจังๆนะคะ จะไม่มีใครผลีผลามเข้ามาในบ้านเราแล้วก็มาขอลายเซ็นอะไรอะไรไม่มีเราเชื่อว่ามันไม่มีหรอกถึงกล้าบอกอันนี้คือเหตุผลของเรานะ และใครจะมาทำร้ายร่างกายเราเนี่ย ก็โดนต่อยนะคะเรามาตีเราสิเราจะต่อยให้หน้าแหกนะคะเราไม่เอาไว้และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่มีใครมาทำหรอกไม่มีคนไทยในนอร์เวย์ที่ไหนที่ว่าเฮ้ยอยู่ๆจะมาต่อยหน้าเราจะมาตีเราเพราะว่า เราทำคลิปวิดีโอไม่ถูกใจเราคิดว่าไม่มีเราถึงกล้าบอกนะคะ ทีนี้บางช่องเนี่ยเขาไม่บอกที่ทำงานไม่บอกว่าบ้านอยู่ที่ไหน อันเนี้ยนะคะทุกๆคนจะต้อง ให้เกียรติและก็เคารพสิทธิส่วนตัว สาเหตุที่เขาไม่บอกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคะบางทีมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้การที่เราทำเพจทำ YouTube มันไม่ใช่ธุรกิจของที่ทำงานมันไม่ใช่ธุรกิจของสามีเราทำเราได้เงินแต่เราต้องถามเขาก่อนนะคะว่าเขาเต็มใจจะให้ถ่ายไหมเขาเต็มใจที่จะให้เราไปมีส่วนร่วมในคลิปนั้นไหมเพราะเราทำเราได้ตังค์แต่เราต้องให้ความ เขาเรียกอะไรอ่ะต้องให้เกียรติคนข้างๆด้วยเหมือนเราทำ YouTube อย่างเงี้ยเฮ้ยจะไปถ่ายเพื่อนจะไปถ่ายบ้านเพื่อนเนี่ยต้องถามเพื่อนก่อนเพราะเพื่อนเขาไม่ได้มาได้ตังค์กับเราเราได้ตังค์อยู่คนเดียวจะไปถ่ายบ้านเขาจะไปถ่ายห้องนอนเขาจะไปถ่ายติดหน้าเขาบางทีไปถ่ายติดหน้าเขาแล้วเขาดื่มเขากินเขาอยู่ในช่วงเวลาที่เขาไม่อยากให้ใครเห็นหรือว่าเขาไม่สวยหรือว่าเขาอ้วนเขาก็ไม่อยากให้เราถ่ายอันนี้เราก็ต้องให้เกียรติเขาเราก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยให้เกียรติเจ้าของช่องนะคะเพราะบางทีมันอาจจะมีเหตุผลโดยที่เราไม่รู้ เราเนี่ย นะ ก็คือถ่ายได้ ถ่ายบ้านเราเองเนี่ยถ่ายได้ แต่สิ่งที่มันไม่ได้คืออะไรบางช่องเนี่ยเขาถ่ายสามีเขาลง YouTube ได้สามีเขาไม่ว่าเลยนะคะแต่เรานี่ปริชาติคนนี้นี่ถ้าสามีเราไม่เมานะถ่ายไม่ได้นะถ้าเมาเนี่ยถ่ายนู่นนี่นั่นได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่เมา เขาก็ไม่ได้อยากจะออกกล้องนะคะเราต้องได้รับอนุญาตจากแฟนเราก่อนถึงเราจะถ่ายรูปแฟนเราและเอาไปลงตรงนู้นเอาไปลงตรงนี้เราจะต้องให้เขาดูก่อนเราจะต้องบอกเขาก่อนถ้าเขาไม่อนุญาตเราไม่สามารถนำเขาไปลงใน YouTube ได้เพราะเขาไม่อนุญาต แต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันสถานะครอบครัวไม่เหมือนกันสถานะการงานไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของช่องเนี่ยเขาอยู่ในสถานะไหนนะคะบางครั้งเนี่ยประเทศนอร์เวย์เนี่ยมันก็ยากที่จะอธิบายนะคะเราก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยให้เกียรติเจ้าของช่องถ้าเขาไม่บอกนะคะเราก็ติดตามดูที่เขา ถ่ายทำหรือว่าเขาเล่าให้ฟังนะคะเพราะบางคนมันไม่เหมือนกันเนาะ และสุดท้ายของคลิปเราในคลิปนี้นะคะการที่ทุกๆคนเนี่ยตัดสินใจมาอยู่กับฝรั่งชาวนอร์เวย์เนี่ยแล้วอาจจะวาดฝันเอาไว้ว่าเขาจะไม่ให้เราทำงานและเขาเลี้ยงดูเราได้และเลี้ยงดูครอบครัวเราด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะดับฝันตัวเองเราจะต้องถามเขาให้แน่ใจว่าเขาเลี้ยงดูเราให้สุขสบายได้ไหมเขาเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องที่เมืองไทยให้เราได้ไหมเราถามก่อนเลยนะคะเพราะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาอยู่กับผู้ชายนอร์เวย์ถ้าเขาเลี้ยงเราไม่ได้เราก็ต้องตามหาฝันก็คือต้องหาผู้ชายรวยต่อไปนะคะสุดท้ายของคลิปเรานะคะ เราเนี่ยจะบอกกับทุกๆคนนะอันนี้เราไม่ได้ทะลึ่งนะ การที่เรา ดูหรือเรา ดู วิดีโอ YouTube เนี่ยนะคะ เราต้องมองภาพถึงความเป็นจริงนะว่าชีวิตที่เราอยู่กินกันเป็นผัวเป็นเมีย นะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนเราคิดว่ามันมี ทั้งสุขทั้งทุกข์นะคะมันก็สุขๆดิบๆไม่มีใครหรอกที่จะไม่ทะเลาะกับแฟนไม่มีใครหรอกที่จะไม่ขัดแย้งกันภายในครอบครัวมันมีอยู่แล้วนะคะ ไม่มีใครเขาจะมาตามใจเราตลอดเวลาไม่มีใครเขาจะมาอวยตลอดเวลาไม่มีแฟนเราก็ไม่มารักเราตลอดเวลานะคะ การที่เราอมอวัยวะเพศหรืออมหำผู้ชายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณจะได้ทุกอย่างอันนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงเราไม่ได้ทะลึ่งนะเราพูดกับทุกๆคนที่ติดตามเราทุกๆคนเลยเรานี่อมหำแฟนเรานี่อมหำแฟนเราอมจนแฟนนอนหลับเขาไม่ได้เสียวไม่ได้ซ่านไม่ได้จะร้องซีดซาดซีดซาดโวยวายนะคะ แต่แฟนเราเนี่ย ก็ไม่ได้ให้เราจ่ายค่าเช่าบ้านเขาก็รักเราเขาก็ให้เกียรติเรา เพราะมันไม่ใช่แต่การอมหำ ที่มันเป็นจุดสุดยอดที่จะทำให้ผู้ชายรักเราจะทำให้ผู้ชายหลงเรา จากประสบการณ์จริงๆคนที่มันอมหำให้ผู้ชายแล้วผู้ชายร้องเสียวไปทั้ง ห้องจะต้องเอาผ้ามายัดปาก อมเก่งมากอมเก่งจริงแต่ข้าวจานเดียวเนี่ยผู้ชายคนนั้นเขาไม่ซื้อให้กิน ก็มีนะคะฝรั่งแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะเรียนรู้วิธีอมนะคะแล้วผู้ชายดีๆจะวิ่งมาหาเราอันนี้เราไม่อยากให้ทุกคนงมงายเลยเราก็ต้องมีสตินะคะ คำว่าครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราเซ็กดีเซ็กเก่งแล้วครอบครัวเราจะเจริญรุ่งเรือง เขาจะรักเราคนเดียวเขาจะหลงเราคนเดียว มันมีหลายๆอย่างนะคะที่มันประกอบกันนะคะเราอยากให้ทุกคนมีสติอย่าจะต้องไปฝึกฝนอมอย่างเดียวนะคะต้องทำมาหากินบ้างนะคะสุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ